ให้นางแน่
มักเลขตัวใดเด้เนาะ เอาจากใบเจ๊
ใบเดียว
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 เบิ่งข่อยสิเอาเลขหมูให้
ให้
เจ้เพิ่นมาแต่บ้านเวินคูนเพิ่นกัน
เด้อ
เซ็งมาใส่ลอตเตอรี่จะเพิ่นว่าให้เลือกให้แน่เพราะว่าสิเอาใบใดดีเพิ่นว่า โอ้ยมักเลขตัวใดดีเนาะ
จะใบใด
เด้อ
อันนี้เลขยังนี่นะ
เอาจากใบเจ้
ฮะ
เลขยังตัวนี้นะ
เลขหมู647
เจ้เพิ่นมาแต่บ้านเวิน
647
ตามใจเจ้าขอยบ่ว่าใดๆให้เจ้าเลือกให้ข้อย ให้มันมานเด้อ
จ้าเฮงๆมันๆเด้อ
บาทนี้แหละน่าจะได้พี่น้องเอ้ย
บ้านเมืองเอ้ยสิได้บัดนี้แล้วเนาะ6 ล้าน
<laughs> แม่น 6 ล้านบ่
เออคันได้6ล้านในสามแจ้งเด้อ
สามแจ้ง เอาเจ้าไทยข้อยข้อยไทยเจ้า <laughs> แม่ค้าค่ะคนงามพี่น้องขายดี ไอ้ทั้งลุมคือสองใบเนี่ยใบยังไงนะเอออันนี้ก็แม่นบ่
เออ ก็แม่นคือกัน
มาขายยังละสาว จะมาขายหยัง
สิขายอีหยังก็มาแต่หน้าประเสียน
อ้าวเฮาว่าสิมาซื้อนำเจ้า
ตัวบ่ได้ไปหาหล่อเฮ็ดบ่
ก็สิไปเดี๋ยวนี้แหละ
ว้าจะไปคำนี้จะไปกับไผ
กระต่ายยังเฮาส่งนะ
อ้าวเข้ารถค่ะมาคุ้งคอนำเขา
นี่หากิโล
อ่ะคือแม่งขับ
เออไม่ขับก็ไปหาในกำเดียว
นางจ่าบุคุกิโลมาผ่าจักดิ
บ่ได้ฮอนเลยกิโลปลามุนเปงก็บ่ได้กิน
น้อยเฮาอยู่บ้านกกคูนมาชื่อเด้อ
อันนี้ให้แกคุณนี่
มึงซื้อ
เพิ่นมาขอผู้เขี้ยว
เอิ้นมาเอาคนสิโคบ่ย่างกาย
ก็ย่างกายเราปลามุน
เออ
เนาะ
เนาะ
เขาอยากเที่ยวมาเที่ยวเลยเนาะ
มืดฟ้ามืดฝน
สิพาหลอกมึงเฮ็ดอะไรได้อยู่บ่ตัวไปนะ
เขาจะขึ้นโน่นใกล้ๆนี่แหละ มืดฝนมาเลยเนาะเนาะ
ตาไพ่ตัวซื้อ
ตัวสิไปอยู่บ่ กระตาบ้านขยองพุ่นได้นี่นะ
น้องพยองซื้อให้บ่
กระตาแม่ไผ่หรือกระตาบ้านขยอง
บ้านขยองเลย กระตาฮะ กระตานะ
หน่วยเท่านั้นนะครับ
เขาคือบ่สั่งอีแพะ เออให้แพะเอามาให้ก็ได้เนาะ
หน่วยแห่งไหน
โอ้มัน
พอได้แม่งขับพี่น้อง
<laughs>
ทั้งเอาเบาะ
เออเขาไปต่อยกันไปเก็บ
ขับผมน่ะบ่แม่งนะดอก
ปรับผมหมดแหละ
แม่งขับผมมือ
ระวังผ้าเหลื่อมเลื่อมเหลื่อม
อย่าเคี่ยวกับมาเคี่ยวตีเฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
ว่ามุ่นก็ให้เขี้ยวหมากับบ่เขี้ยว
น้องมืดโพนมาอีกเลย นาตาลีกำลังเบิ่งไพ่กับเจ้าแล้วเพิ่นโทรมาทางโทรศัพท์ ว่าจะไปหาถ่ายคลิปไปหาเฮ็ดก็จังซั่นหาบ่ทันได้เนาะค่ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพุ่นน่ะมืดโพนมาเลย มื้อเช้านี่ก็ตกแล้วมื้อนี้ก็สิตกอีกบ่ โพดโพ แต่ไม่เช้าน่ะฝนตกดีพี่น้องบ้านเวิร์ดคูนอันทางพุ่นอำเภอชานุมานนะพี่น้อง ทางพุ่นน่ะ นั่งอยู่ใกล้ทางใกล้ชายแดน ทางพี่อำเภอดอนตาลทางพี่นะ พี่น้อง ว่าจะไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยฝนมันฟ้าผ่าเหลื่อมมากหยุดจึกโลด โพดโพ อันผ้าน่ะก็เหลื่อมเหลื่อม เมื่อยนำผ้าเหลื่อมเด้พี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งเห็ดนะเห็ดไข่นะ 2-3 ดอกแล้ว ถ้าจะมาเหลื่อมคักเหลื่อมแน่พี่น้องเหลื่อม ขนาดอยู่ในเรือนพี่น้องยังว่าเหลื่อมสอดปับสอดปับป๊าดโธ่โพดโพ นางก็สิบ่กล้าไปเด้พี่น้อง กล้วยยายแต๋วจะบ่เครือใหญ่แท้ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นจนเปียกจนเปื้อนจนเลอะพี่น้องมื้อนี้ทางย่างทางเที่ยวนะ เป็ดก็ย่างควายงัวก็ย่าง นางก็ย้านเด้พี่น้องไปไกลบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เหลื่อมมากนะมันสิสอนพี่น้องระมัดระวังยากพี่น้องฝนตกฝนลง บ่ไปเด้พี่น้อง ให้เขาไปอยู่เรือนดีกว่า พี่น้องล้อมรอล้อมรออยู่อยากไปหาเห็ด เพราะเราเห็นปลาไว้เลยเด้ ก็คือว่ามืดคักมืดแน่แท้อะ เห็นมันออกอันไว้แล้วสิไปเก็บหั้นเด้พี่น้อง กระต่าห้อยศอกอยู่นี่นะ กระต่าไม้ไผ่ โพดโพ นั่งละอุกน้ำผ้าน้ำฝนพี่น้อง บ่คักเด้ บ่ได้ไปละหาเห็ดพี่น้องเลาะฮอดนี่ล่ะก็กลับคืนเพราะมันมืดแล้วเด้ เข้าป่ามันก็มืดมันบ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองล่ะ อันผ้าน่ะก็เหลื่อมเหลื่อม เหลื่อมโพดเหลื่อมโพ คือว่ากายยามตกแล้วก็ยังมาตกอยู่ฝนกันมื้อนี้จมเด้อพี่น้อง พอนั่งออกเฮือนยากนางก็เลยจม สิย่างมาง่อยโพดนี่แหละพี่น้องสิเข้าไปบ้านไปเฮือน แม่นผ้าเหลื่อมอยู่เนาะสิได้โยนโทรศัพท์ลงน้ำมันก็ผ้าเหลื่อมนะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ขออนุญาตเด้อผ้าจมมันนี่ป๊าดวิวยามมื้อแลงพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา เป็ดลอยป่องแป่งป่องแป่งเป็ดยายแต๋วลอยน้ำอยู่ นางผัดมาปลาลูกนางอันนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง พุ่นน่ะผ้าห้องผ้าดังพี่น้องบ่ได้โสนะบ่ได้ผ้านั่น เข้าบ้านเข้าเรือนยังมาสนเด้ เผลอบ่ได้เด้อพี่น้องเฮาย้านบ่ต้องออกมาเฮาระวังเฮาถือโทรศัพท์ใครมีแต่ตัวเป่ายังใครได้พี่น้องตัวเป่าก็บ่บั่นใจได้พี่น้องเฮานะ เป็ดควบน้ำบ่ได้เว้ย มันย้านเป็ดผู้ โอ้ เป็ดผู้ก็ติตะเป็นนั่นน่ะ นำละพู้น ไล่กันเลย ว่าจะไปจ่อเบิ่งเห็ดใกล้ๆ แล้วเราเห็นเห็ดออก เห็นจี เห็นอันจูบมันนะพี่น้อง อุ้ย ว่าพื้นหน่อไม้ต้ม ต้มกินมื้อเช้านี่แซ่บแท้พี่น้อง ต้มจ้ำแจ่วเนาะ เทื่อหน้านางสิหามาก้อยแจ่วกะปิต้มกินพี่น้อง เฮาหย่ำแล้วหอมๆ นัวๆ ถูกกินหน่อไม้นะพี่น้อง คักขนาด เพราะว่ามาแต่ละเทื่อนะ ตอนนี้มีแต่แกงหน่อไม้พี่น้อง แกง แกง แกงหั้นนะ บ้านนี้นางสิต้มเอาพี่น้อง ต้มจ้ำแจ่วกะปิ เฮ็ดมะนาวส้มๆ เว้าก็งวกหน้างวกหลังอยู่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ก่อนฝนสิตก ฟ้าสิฮ้อง ไผของไหลงัวเนาะพี่น้องเนาะ ผัวสิได้มาตีลูกตีเต้า ตีผู้เฒ่าผู้อยู่เฮือน เฮ้อ เว้า <laughs> อิ้ว เว้าไปสิ มันหลงมันเลียนแล้ว เว้าไปเลย บ่กลัวฟ้าดังนะพี่น้อง โพดโพ ดังแต่เช้ายังบ่ลดบ่ละ ยังฮอด 4 โมงแลงยังดังหึมๆ อยู่ กะโพดกะโพ แต่แม่นว่าตกดี ตกของ ตกงาม น้ำก็เกือบท่วมห้วยท่วมฮ่อง น้ำก็เกือบท่วมนาพี่น้อง นาตาลีนั่น ไหลเข้านารวยๆ เลยได้ แต่ว่ามาบก หาก็มีแฮงในจักหน่อย บก ไหลเข้านาละ ผู้ใดเป็นน้ำไฮ่นาพี่น้อง ผู้ใดเป็นนั่น ครึ่งลำเข้านั่นละ กะบก สวนมันนั่น อันยายจิกก็ เพิ่นก็ขุดขึ้นมาหลายเหง้าเติบ ว่าน้ำท่วมพี่น้อง เทละเป็ดคือบ่เห็นลอยซะเลย เอาเป็ดคือบ่เห็นพี่น้องใส่ อ๋อ อันนี้ ที่จริงก็หากะ 4 โมงแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ค่ำ ยังบ่ได้มืดพอปานใดนะ แต่ว่านั่น ตะเวนปิด อันเมฆปิดตะเวนพี่น้อง เฮาเลยแนมหากันบ่เห็น แนมมัน เข้าป่าเข้าดงก็คือว่ามืดพี่น้อง จะได้กล้องใหม่ จะได้โทรศัพท์ใหม่เด้ คือสิซูมคัก บรรยากาศพี่น้อง มืดข้างหน้าแล้วก็มืดข้างหลัง แล้วมืดทั้งเทิงแล้วมืดเบิดจอนทุแนว ฟ้าก็ฮ้องหึ่นๆ พี่น้องกำลังงวกหน้างวกหลังอยู่ นางก็ได้พี่น้อง ถ่ายคลิปไปนำก็ระวังไปนำ เฮาก็ปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็บ่เป็นหยังวะเนาะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นเครื่องบินเขายังปิดโหมดเครื่องบินเขายังอยู่ได้ว่าซั่นเนาะพี่น้อง เฮาก็มั่นใจยืนอยู่ในหลักอันนี้แหละพี่น้อง หลักสัญญาณนี่แหละ มีสองหลัก ผู้หลักหนึ่งทางปู๊น ทางหลังนาตาลีพู้นแหละ มื้อน่ะสัญญาณบ่มีพี่น้อง <laughs> นาตาลีก็บ่ลงคลิปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่หาหน่อไม้มาหาก็ลงเมื่อคืนนี่ลงเมื่อคืนนี่แหละ หามา ลงบ่ได้ ข้างทะลือสอดแจ้งกลางๆลง ตื่นเช้ามาก็ยังลงบ่ได้อยู่พี่น้องนั่นก็ลบออกคลิปนะ ลบออก เอาคลิปใหม่ลงบัดนี้ ผู้ที่ไปแล้วอยู่บ้านด่านนะไปโหลดที่อยู่บ้านด่านนางก็ไปถามอันนั้นห้อง เอิ้นห้องการนะพี่น้องห้องการห้องทำงานบ้านพวกอันนี้แหละ พวกอัน รักสัญญานี่แหละนางไปถามนางผัดบ่ฮู้วันว่าวันเสาร์ว่าวันอาทิตย์ไปประถือวันอาทิตย์พี่น้อง ว่าสิไปบอกเขาจะมาเบิ่งหั้นแหละว่าไปตรวจสอบให้เบิ่งได้เด้อว่าซั่นลักโทรญาณอัน อิหยังวะลักอันสัญญาณโทรศัพท์เฮือนข่อยมันบ่มีสัญญาณว่าจะไปบอกเพิ่นจังซั่นดอกก็บ่ได้ให้เขาเจ้าดอกเพราะว่าเราลงคลิปบ่ได้เนาะพี่น้องไปเพราะว่าเขาจะปิดมืดตึบวันอาทิตย์พี่น้อง โทรหาเขา เขาเจ้าก็รับอยู่เขาก็ปิดรับเขาก็ปิด เขาแล้วเขาบ่ด่าเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังโทรหายังโทรคุยยังโทรหาเขาอยู่ อะไรพี่น้องผ้าเหลื่อมไปแล้วพี่น้อง พักมายืนเทอเลออยู่นี่พี่น้องง่วงหน้าง่วงหลังอยู่ในเคมหนองน้ำนี่แหละเบิ่งเป็ดริมน้ำเบิ่งเป็ดเบิ่งพังไก่น้อยห้องพี่น้อง คำว่ากันพี่น้องวันนี้ผ้าชุ่มผ้าชุ่มฝนรอหอยร้อน ก่อนค่ำก่อนตะเวนตกยามมื้อแลงพี่น้องงวกหน้างวกหลังอยู่แคมไร่นา อันผ้าน่ะก็ดังดังดอกคันทันน่ะเหม็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่น่ะ ผักขี้เหล็กยามนี้มันนั่นมันส้มพี่น้อง พู้นน่ะผ้าดังมาหึ่นๆยับมายับมา ยู่มายู่มาหยับมาหยับมา ไปก่อนพี่น้องเข้าบ้านเข้าเฮือนเฮาบ่อยู่ได้ มันบ่คือง่าไม้นะพี่น้องมันง่าไม้มาอย่าว่าเฮาอย่าว่าแนมเห็นอันนี้แนมบ่เห็นดอกมาบก็แม่น เฮาแนมบ่ทันมันนะพี่น้อง เฮาก็ถือโทรศัพท์พวนอยู่มาท้าทายอยู่ในกลางเดินไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าบ้านเข้าเฮือนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง บางหม่องบางบ่อนก็สุกแล้วพี่น้องข้าวทางลาวเฮาน่ะสุกแล้วเด้อข้าวดอน่ะสุกแล้วเด้อ สุกเรียบร้อยแล้วแต่บางอันทางนาตาลียังบ่สุกอยู่กำลัง กลมกำลังท้องกำลังมานอยู่พี่น้องข้าวก็ได้หัก แต่ละหม่องแต่ละบ่อนที่นาตาลีไปเห็นก็สุกแล้วได้เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองเริ่มสิพอเกี่ยวแต่ว่าฝนยังตกพี่น้องเขาคือสิบ่เกี่ยวดอก ไปแล้วค่ะพี่น้องฝนตกมาแล้วจวกๆย้านฟ้าดัง ทางลาวใส่ข้าวดอพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นเกี่ยวข้าวดอแล้วเพิ่นก็ ไปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องทางไทยพี่น้องเพิ่น จ้างเนาะนะนาตาลีก็เคยไปอยู่ได้ ฝนตก ฝนตกฟ้าลง ดอกผักสะไลพี่น้อง ไปหมกแค่นั้นใส่หมูเด้ ฝนตกก็สิลงคลิปยากพี่น้องเนาะ ก็พู้นแหละ เดิกๆ เติบจั่งใด๋สิพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก ฟ้าเหลือบมัน เฮาโหลดคลิปบ่ได้ ย้านฟ้า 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 สิข้ามจะได้ปะนี่นะ มาแล้ว มาแล้ว ฟ้ากะตา ไม่ใส่เลย ย้านฟ้าเหลือม งวกหน้างวกหลังอยู่ โอ้ย ประมาของมือแล้วพี่น้อง มาแล้วดิ ลืมตึมตำมาเลยพี่น้อง ทั้งหน้าน่ะเน่เบิ่งกล้อง ทั้งตาเน่เบิ่งกล้อง ทั้งตีนน่ะย่างมีแต่ขี้ตม เอาล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณคุณหลายๆ มื้อนี้พามาจุ่มยามมื้อแลงพี่น้อง กินลมชมวิวยามมื้อแลง ก่อนฝนสิตก <laughs> ก่อนฝนสิตกฟ้าสิลงพี่น้อง ก็มืดๆ ครึ้มๆ จักหน่อยพี่น้องเนาะ ก็ม่วนๆ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ไฮ่อยู่นา บ้านนอกบ้านนาพี่น้อง ไปแล้วสบายดี ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีจ่ม ฟังจ่ม กดติดตามไว้เด้อ ถ้าว่าอยากฟังจ่มเท่านั้น <laughs> อยู่บ้านเวินคูนฝนตกดีพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดจะมาเป็นเขย <laughs> ฝนตกดีเด้อพี่น้อง ฝนตกดีบ้านเวินคูน ใครจะมาเป็นเขยมาเด้อค่ะ ทำสิปลูกทำสิพังพี่น้อง ได้อยู่แนวกิน อันง่าพร้าวน่ะก็ฝนล่มลงมาเรื่อยเสะอยู่ ซ้ำค่ำซ้ำแลงเหยียบฝนพี่น้อง บัดปล่อยบัดแฮงพี่น้อง ฝนก็ได้